เอาละครับ ขึ้นเดือนใหม่แล้ว เดือนนี้เป็นเดือน collabo ไม่รู้จะพูดยังไง เปิดเดือนมายังเหงาเหงา เปิดเกมมาได้ไอเทมชดเชยครับ สุ่มตัวอีกห้าตัว ตัวฟรีครับ โอ้ เป็น collabo Fairy Tail collabo ที่ผมรู้จักนะ Fairy Tail เนี่ย โอ้โห ซีซั่นสามเป็นของแฮป นี่ครับ ซีซั่นสาม เป็นของเป็น part แบบของ Fairy Tail เจ๋ง เจ๋งเกิน เฮ้ย โอ้โห ผมบอกเลยครับ เจ๋ง เจ๋งจัดเลยอะ ของ ซีซั่นนี้ part น่าเติมมากครับ เดี๋ยวเราไปดูใน เราไปดูวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่า แต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากนัตสึครับ เป็นธาตุไฟสายพลัง skill แรกจะเป็นเพิ่มอัตราการหลบทักษะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ skill สอง ยกเลิกทักษะอมตะ ยกเลิก buff สร้างความเสียหาย สามพัน ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง ก็คล้ายๆคิริวครับ โอ้โห ผมว่าเหมือนคิริวเลยแหละ เป็นแท้งได้ไหม เออ ยังเป็นแท้งไม่ค่อยได้นะครับ ต่อไปของเอลซ่าจะเป็นความว่องไวธาตุไม้ มี ยกเลิกอมตะ โอ้โห เพิ่มความแม่นยำ เพิ่มพื้นที่การใช้อัตราการทักษะ เอลซ่าก็เป็นตัว damage ธาตุไม้นะครับ ดู ระยะยืนก่อน ระยะยืนก็ใช้ได้นะ ถือว่าเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่เจ๋งเลย ต่อไปเป็นเลเป็นเกรย์ เออ งั้นๆนะครับ ลูซี่ ลูซี่นี่เป็นตัวผมชอบมากเลยนะ แต่ว่า ไม่อยู่ในนี้แล้ว เหมือน ผมพูดตรงนะ collabo รอบเนี้ย ตัวที่น่าเปิดที่สุดคือเอลซ่าครับ เอลซ่ากับนัตสึนะ ต่อไปเป็นเกียร์ เกียร์ครับ ช่องอันแรกเป็นไม้ ดีจัดๆเลยครับ ไม่ต้องพูดถึง เอ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ของเกียร์ collabo นะ ที่ช่องกลางอ่ะ อันนี้จะเป็นช่องกลางนะ มันเป็น อัตราการระยะลบระยะการสร้าง skill อ่ะของ Ranger ส่วนของธาตุไม้ของของของธาตุน้ำ โอ้ธาตุน้ำธาตุน้ำโคตรกากเลยครับ ที่เหลือหกดาวก็ไม่มีอะไรครับ เอ้ยหกดาวหกดาวนี่มีรถแร่นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้มากมายนะ ก็คืนนี้เจอกันครับสี่ทุ่ม เอลซ่ากับนัตสึ collabo รอบนี้ผมรู้สึกเฉยๆนะ มันไม่ได้แบบว่าเป็นพิเศษอะไรมากมายขนาดนั้น stage วิ่งรอบนี้จะเป็น stage วิ่งธาตุไฟนะครับ เราไปดูตัวฟรีกันบ้างดีกว่า ตัวฟรีนี้ผมจะเก็บ พี ร้อยแน่นอน เพราะมันน่ารักเหลือเกิน ตัวฟรีจะเป็นไหวพริบธาตุไม้ skill ก็โจมตีกูก็เดินถอยหลังด้วยนะครับ เออผมรู้สึกว่า collabo รอบนี้มันงั้นๆนะครับ ก็โอเคครับ collabo รอบนี้ ผมว่า มันงั้นๆอ่ะ อาจจะเก่งบ้างเก่งแล้วแต่คนชอบ ผมผมก็เปิดนะ แต่ผมไม่รู้ผมจะเปิดได้หรือเปล่า วันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ